มีเรื่องราวความขมอะไรที่อยากจะแชร์ให้คนฟังบ้างไหมคะ
ที่ขมมากๆแล้วทำให้เรารู้สึกเสียใจน่าจะเป็นตอนช่วงแรกๆที่เราเริ่มทำน้ำพริก
ฮะทำไมอะคะ
ถูกดูถูก ในขณะที่ยังไม่ทันได้ก้าวขาเต็มที่
ดูถูกจากอะไรเอ่ย
จากผู้คนที่เห็นว่าเราขายน้ำพริกนี่แหละ
ฮะ
ตกอับเหรอตกอับใช่ปะมาขายน้ำพริก2ก็แค่น้ำพริกดารา
เออ
3มึงไม่ได้ทำเองหรอกมึงไปจ้างเขาผลิตมาแล้วมึงก็มาติดสติกเกอร์
อื ม
คือตอนนั้นเรารับเยอะค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กนะสำหรับบางคนแต่สำหรับฝ้ายคือการที่ฝ้ายมาทำน้ำพริกในตอนแรกอะเราไม่ได้ตั้งต้นจากการที่เราอยากขายหรืออยากได้ตังค์ไงพี่เบนซ์
อื อๆๆๆๆ อืม
มันมาจากการที่เราแบบเราทำกิน
อืม
จริงๆแล้วก็พอเห็นคนกินแล้วเขาอร่อยเราใจฟูเราก็เลยอยากทำทีนี้พอมันถึงจุดเปลี่ยนที่แบบเราก็เริ่มมาขายบ้างกลับกลายเป็นแบบ
อา
feedback ก็โอเคคนชมก็มีแต่บางคนก็ด่าก็เยอะก็คือแบบบางคนกดไม่ทันก็ด่าแบบ อีดอกไม้อ
ถามจริงีไก่ก้าวกดไม่ทันอะเนาะ
พวกนี้เยอะแยะมากๆแล้วก็ที่ฝ้ายเจ็บที่สุดก็คือเรื่องของการที่เขาไม่เชื่อว่าเราอะ
ทำเอง
เป็นคนทำเองคิดสูตรเองแล้วก็
อืม
มึงจ้างโรงงานแน่นอน